สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็พบกับบ่าวหมอนนะครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าแล้วครับผม หลังจากบ่าวหมอนเกี่ยวข้าวครับ เพิ่งขึ้นจากไฮ่นาครับผม ก็ได้เวลานะครับ ปล่อยน้องๆลงน้ำครับ ตอนนี้แดดฮ้อนครับ แดดฮ้อน กำลังสิเที่ยงครับพี่น้อง แดดร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เบิ่งสภาพครับ แดดครับ ได้เวลานะครับ ปล่อยลูกๆ ปล่อยน้องๆลงน้ำครับ มากับเพื่อนคู่ใจนะครับ ปึ๊บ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  น้องหมีของเรานะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ น้องหมีก็นอนเฝ้าเจ้าของนี่นะครับ น้องหมีนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนคู่ใจของบ่าวหมอนนะครับ ตอนนี้ก็น้องๆเพิ่นก็ลงไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็สิไล่เพิ่นลงอีก ต้อนเพิ่นลงอีกรอบนึง ก็สิเข้าไปมัดฮ่มนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เอาลงน้ำสายจักหน่อยครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวครับ บ่าวหมอนจ้างคนนะครับ จ้างคนเกี่ยวข้าวครับ ถ้ารถหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง รถบ่มาให้ครับ รถบ่มาเกี่ยวให้ครับ ข้าวจนสับกันแล้วครับพี่น้อง ก็เลยได้นะครับ ได้ลงมือเกี่ยวเอา เมื่อยครับ แดดครับ เมื่อยขนาดเลยนะครับ ชาวนาเนาะ บ่ง่ายครับ ชีวิตการเป็นชาวนานี่ยากอีหลีครับ เกี่ยวแล้วก็ยังกู้นะครับ ยังมัดอีกเนาะนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศพี่น้อง เก็บบรรยากาศบ้านเฮาครับผม เนี่ยครับ ก็เหลือเนี่ยครับ เบิ่ง เดี๋ยวจะสาดกล้องไปพี่น้องเบิ่งเนาะ เหลือไฮ่เทิงนี่ครับ ไฮ่หนึ่งครับ บ่แล้วครับ ยังบ่แล้วครับ แล้วก็อีกข้างใต้อีกสองไฮ่ครับพี่น้อง เมื่อยครับ แดดครับ จ้างครึ่งมื้อเอานะครับ ครึ่งมื้อก็ 200 ครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่กุสุมาลย์นะครับ วันละครึ่งวันเนาะ วันละ 200 ครึ่งวันนะครับ ขออภัยครับ ครึ่งวัน 200 นะครับ ถ้าเป็นมื้อก็บางที่ก็ 400 บางที่ก็ 350 นะครับ ถ้าเต็มวัน แล้วแต่นะครับ บางที่ก็ครึ่งวันก็ 150 แล้วแต่คนจ้างได้นะครับ ช่วงนี้ยิ่งว่าแหละ คนรับจ้างก็บ่ค่อยว่างนะครับ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเจ้าของนำนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เด็กๆกำลังเล็มอยู่นะครับ อาจจะสั่นนะครับ อาจจะนั่นนะครับ เพราะบ่ได้ถือเอาไม้มานำ เอาไม้กล้องมานะครับ เอาไม้เซลฟี่มานะครับ ก็เลยจับเอานะครับ พี่น้องขออภัยเด้อนะครับ เมื่อยครับ นั่งเซาฮ่มก่อนนะครับ พาเด็กๆ พาลูกๆ เล็มจักหน่อยครับ แล้วจั่งได้เอาเข้าฮ่มนะครับ นั่งจ่มจักคราวก่อนเนาะ นั่งเซาเมื่อยนี่ละฮ่มนี่ละครับผม พาพี่น้องนะครับ นั่งเซาเมื่อยเด้อครับ เก็บบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดน้อทางพี่น้องครับ แล้วข้าวแล้วน้ำเกี่ยวข้าวแล้วบ่ครับผม สงสัยเพิ่นบ่ลงหรอกรอบนี้ เพราะว่าเพิ่นเย็นแล้วนะครับ น่าจะขึ้นแล้ว บ่พากันลงนะครับ พากันเล็มละ ให้เพิ่นเล็มจักหน่อยก็สิได้เอาผูกฮ่มแล้วครับ คือมีขี้ฝ้าเนาะบัดนี้ คือมืดแล้ว สิบ่ฮำเข้าบ่าวหมอนซะบ่ฝนนะครับ เห็นข่าวว่ามีฝนนะครับ ช่วงนี้ สิได้ยังบ่แล้วอยู่ สิกู้ขึ้นอยู่นะครับ มื้ออื่นก็สงสัยสิได้มัดกู้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ย้านฝนตกครับ ลูกๆนะครับ น้องๆก็เจ็ดตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ราคาตกครับ ช่วงนี้เกษตรกรนะครับ ราคาตกทุกอย่าง <laughs> ราคานะครับ ไม่เข้าข้างเกษตรกรเลยนะครับ ช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอะไรทุกๆอย่าง เอาใจช่วยเกษตรกรเนาะ ชีวิตต้องสู้ เราต้องสู้ชีวิตนะครับ ประมาณนั้น เราสู้ชีวิตแต่โดนชีวิตสู้กลับ ประมาณนั้น <laughs> นี่แหละครับ ข้าวก็มีหญ้าเนี่ยนะครับ ข้าวจนยุ่งแล้วครับพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศข้าวก่อนเนาะ ภาพข้าวบ่าวหมอนเด้อครับ นาหว่านครับ ตัวเนี้ย นาดำเอารถเกี่ยวไปแล้วนะครับ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวไว้กินนะครับ พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ผู้ใดคิดฮอด คิดฮอดเฮือน คิดฮอดไฮ่นาเนาะนะครับ ประมาณนี้เด้อ เก็บบรรยากาศเด้อนะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งเฮานะครับ อาจจะมืดนะครับ เพราะว่าแดด ขี้ฝ้ามานะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ข้าวไปแล้วครับ ยุ่งละ นาหว่านครับ ยุ่งหมดแล้วครับพี่น้อง ข้าว บ่ให้เมื่อยซะใดครับ จ้างคนก็บ่ได้นาเวียกแล้วครับนี่ ทั้งหญ้าทั้งยุงนะครับ มีไฮ่เทิงไฮ่เดียวนะครับ ที่ยุงแล้วก็หญ้าพร้อม ทางใต้น่ะล่มเลย บ่ยุงแบบนี้นะครับ ล่มเลย ปูสาดรอ บรรยากาศนะครับ ว่าสิจ้างรถ รถก็บ่มาเกี่ยวให้ครับ เป็น 2 อาทิตย์แล้ว ถ้ารถนะครับ ก็เลยตัดสินใจเกี่ยวเอา นี่นะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็ใส แต่ก้อนเมฆบักใหญ่มันครับ บัง เพิ่นก็ไปครับ ควายก็เลยบ่อยากอยู่เนาะ ย่างขนาดเลยนะครับ ไป ไป ไปลงน้ำเลย จะได้ขึ้นไป เมือไป บรรยากาศครับ แดดฮ้อนครับ แดดตอนท่วมเที่ยง ไป ไป ไปลงน้ำพอแล้ว ไป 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 มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับบ่าวหมอนเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม เก็บบรรยากาศบ้านเฮาครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ เผื่อพี่น้องเฮาคิดฮอดไฮ่คิดฮอดนานะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ บรรยากาศเรียวๆ นะครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ อยู่ท่งอยู่ท่า นาบ่าวหมอนก็สิเป็นบ่านาโคกนะครับท่านผู้ชม หมากหินหลายครับ นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นบ่ได้อยากลงน้ำเลยครับ เพิ่นอยากไปต่ออีก ไป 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 ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอ้ย แฮงเมื่อยจะเกี่ยวข้าวนะครับ เพิ่นก็แล่นเลาะไปเลาะมาอยู่ ผูกเพิ่นไว้นะครับ ในฮ่มอยู่ คราวนี้ก็เลยเอาเพิ่นมาลงน้ำ ไป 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 ไปลงน้ำไป เมือไป นี่นะครับ เพิ่นเย็นแล้วเพิ่นก็เล่นพญาเด้อนะครับ เล่นพญากันขนาดเลย บ่อยากเข้าฮ่มนะครับ บ่อยากให้ผูก ไป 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 ลงน้ำไป ไป เร็ว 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 ไป ดีแต่จ้างครึ่งมื้อครับ ถ้าเต็มมื้อนี่บ่ไหว แดดครับพี่น้อง เกี่ยวบ่ได้ดอก เต็มมื้อนะครับ เจ้าของเป็นคนจ้างก็สิตายนำลูกจ้างพู้นแหล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ถ้าแดดก็แดดจริงๆ ครับพี่น้อง ถ้าฝนก็ฝนอีหลีครับ ชาวนา ไปลงน้ำไป ไป ไป ก็สิเอาเพิ่นเมือนะครับ ไปก็นอนฮ่มไปกินน้ำนะครับ กินน้ำท่อนะครับ เพิ่นบ่ค่อยจะกินดอกน้ำสระนะครับท่านผู้ชม ลงน้ำนะครับ เอาน้ำ น้องหมีลงไปอาบน้ำเร็วๆ ลูก ไป หมีลงปะ เพื่อนคู่ใจนะครับ ไปไหนไปกัน ยามเกี่ยวข้าวกับบุข้าวครับ ได้ประโยชน์มากๆ เลย ย่างบุข้าวให้ครับ นอนในผาดข้าวเฮา ได้ประโยชน์มากๆ เลย สัตว์เลี้ยงกันเลย <laughs> เพื่อนคู่ใจนะครับ ได้จริงๆ ประโยชน์ <laughs> นี่ครับเพื่อน ลงไปนอนน้ำเร็วๆ ลูก ลงไปเลย ไปลงไปเร็ว บ่ลงเนาะ โอ้ย เพิ่นก็ได้ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผม เพื่อพี่น้องเฮานะครับ คลายความคิดฮอดบ้านเนาะนะครับผม นะครับ ลงน้ำเด้อ ลงน้ำเด้อครับ ลงไปแล้วสองสาม อันนี้บ่ลงสงสัยสิเมือแล้วครับ จะได้ไปผูกเพิ่นละ ไปไปไป ไม่ลงก็กลับไป เมือไป เมือ เมือ เข้าฮ่ม สำหรับคลิปนี้บ่าวหมอนก็ขอฝากส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากติดตามให้บ่าวหมอนนำเด้อ กราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ คนนะครับ ที่รับชมรับฟังบ่าวหมอนเด้อครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหมอนนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ